สวัสดีนะครับทุกคนใครที่ทำนายหน้า TikTok อยู่นะครับอาจจะสงสัยว่า Shop Ads Commission คืออะไรนะครับ เชื่อว่าปี 2025 เนี่ยคุณน่าจะได้ยินคำนี้มากยิ่งขึ้นนะครับ และจะบอกว่า Shop Ads Commission นะครับน่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่คุณสามารถสร้างรายได้ได้มากขึ้นจากการทำนายหน้านั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ คุณเคยเข้าไปดูข้อมูลหลังบ้านกันไหมครับว่าทำไมเวลาคุณขายสินค้านายหน้าได้ครับมันมีทั้งตะกร้าเหลืองและตะกร้าแดงนะครับมีความต่างกันยังไงนะครับตะกร้าเหลืองนะครับก็คือการขายสินค้าแบบออร์แกนิกนะครับออร์แกนิกคืออะไรก็คือคลิปวิดีโอของคุณนะครับมันไปโผล่บนหน้า for you feed แบบที่คุณไม่ได้มีการจ่ายเงิน แล้วร้านค้าก็ไม่ได้จ่ายเงินให้คลิปนั้นไปปรากฏครับแบบฟรีๆแบบออร์แกนิกนั่นเองนะครับคราวนี้พอคนเห็นคลิปวิดีโอของคุณแล้วเขาชอบแล้วเขาไปซื้อสินค้าตามอะครับเขากดซื้อที่ตะกร้าสินค้า แบบนี้แหละครับมันจะเป็นค่าคอมมิชชั่นแบบออร์แกนิกก็คือจะเป็นตะกร้าสีเหลือง ทุกคนเคลียร์นะครับแล้ว Shop Ads Commission ตะกร้าแดงคืออะไรนะครับคือแบบนี้นะครับเวลาที่คุณทำคลิปวิดีโอครับแล้วน่าสนใจนะครับร้านค้าเนี่ยเขาจะสามารถนำคลิปวิดีโอของคุณไปยิงโฆษณาให้ได้ครับแต่ว่าคุณจะต้องผ่านการเปิดนะครับให้ร้านค้านำไปยิงโฆษณาให้ได้ก่อนนะครับแต่ถ้าหากว่าใครไม่เปิดร้านค้าจะไม่สามารถนำไปยิงโฆษณากันได้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีเปิดในขั้นตอนถัดไปนะครับแต่ทุกคนฟังก่อนนะ เวลาที่ร้านค้าเนี่ยครับเอาคลิปวิดีโอของคุณเนี่ยไปยิงโฆษณาใช่ไหมแล้วคลิปวิดีโอที่ไปโฆษณาเนี่ยครับไปให้คนได้เห็นบนหน้า for you feed แล้วคนซื้อสินค้าผ่านตามคลิปที่ถูกยิงโฆษณานั้น ไอ้ตัวค่าคอมมิชชั่นตรงเนี้ยครับมันจะถูกบันทึกเป็นตะกร้าสีแดงแยกออกมาครับแล้วตะกร้าสีแดงตรงนี้ครับร้านค้าสามารถตั้งค่าคอมมิชชั่นแยกจากตะกร้าสีเหลืองได้ทุกคน get ภาพไหมนะครับ แล้วถ้าหากว่าเราอยากจะเปิดให้ร้านค้านำคลิปวิดีโอของเรานะครับไปยิงโฆษณาทำยังไงใช่ไหมง่ายมากครับทุกคน ไปที่ตะกร้าสินค้าหน้าช่องของคุณนะครับ TikTok Shop Creator Center นะครับหลังจากนั้นไปที่ขีด3ขีดด้านบนครับ หลังจากนั้นนะครับทุกคนไปที่การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะครับแถบนี้เลยนะครับแล้วทุกคนดูครับตรงนี้ครับอนุญาตให้ผู้ขายใช้วิดีโอ Affiliate ในโฆษณาร้านค้านะครับตรงนี้เนี่ยแหละถ้าว่าคุณเปิดเป็นสีเขียวนะครับร้านค้าจะสามารถนำคลิปวิดีโอของคุณเนี่ยไปยิงโฆษณาให้ได้ครับทุกคน get ภาพไหมดังนั้นนะเนี่ยคือการเปิดโอกาสอีกโอกาสหนึ่งครับให้ทุกคนมีรายได้อีกหนึ่งช่องทางครับโอเคนะทุกคน get ภาพนะครับและปุ่มข้างล่างคืออะไรนะครับแชร์ข้อมูลคอมมิชชั่นและ GMV ให้กับผู้ขายและเอเจนซี่อันนี้คือจะเป็นเหมือนกับเป็นฟีเจอร์การอวดนะครับก็คือว่าถ้าหากว่าคุณอยากให้มีเอเจนซี่ติดต่อมาหรือมีร้านค้าติดต่อมาอย่างเงี้ยครับคุณสามารถเปิดปุ่มนี้ได้นะซึ่งมันก็จะทำให้ร้านค้าเราเนี่ยครับรู้ได้ว่าคุณเป็นนายหน้าที่ยอดขายเลิศๆอย่างเงี้ยพอถ้าหากว่าเขาเห็นว่าคุณยอดขายเลิศยอดขายปังยอดขายสูงเขาจะมีโอกาสติดต่อมาจ้างงานคุณหรือว่าส่งสินค้าฟรีๆมาให้ได้สูงกว่านะครับแต่ถ้าหากว่าคุณปิดเขาก็จะไม่เห็นนะครับจะเห็นเป็นช่วงช่วง ยอดขายเท่านั้นเองนะครับแต่เนี่ยเขาจะเห็นเป็นแบบยอดขายเป๊ะๆเลย ก็จะทำให้คุณมีโอกาสได้มากขึ้น แต่ถ้าหากว่าคุณเป็นมือใหม่นะครับแล้วว่าคุณไม่มียอดขายเลย คุณก็อาจจะปิดเอาไว้ก็ได้นะครับ เพื่อ เป็นการที่ทำให้ดูว่าเฮ้ย คนนี้เป็นมือใหม่นะ อาจจะยังแบบไม่ได้มียอดขายเป๊ะๆเราก็ปิดเอาไว้ก่อนก็ได้นะครับและในส่วนของด้านบนเนี่ยครับแสดงวิดีโอของฉันในแรงบันดาลใจในการสร้างวิดีโอเนี่ยมันจะมีหน้าหนึ่งนะครับก็คือคลิปวิดีโอสร้างแรงบันดาลใจเนาะถ้าหากว่าเราอยากให้คลิปของเราไปปรากฏให้คนอื่นได้เห็นมากยิ่งขึ้นมียอดวิวมากยิ่งขึ้นนะครับตรงส่วนนี้เราก็สามารถสร้างได้เนาะแต่ถ้าหากว่าใครรู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวมีคนมา copy เรานายหน้าคนอื่นมา copy เราเราก็สามารถปิดตรงฟีเจอร์นี้ได้นะครับทุกคนสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าเราต้องการความเป็นส่วนตัวมากขนาดไหนนะครับโอเค แล้วถ้าถามผมว่าเราควรเปิด Shop Ads Commission ไหมนะครับ บอกเลยว่าสำหรับผมนะผมเปิดครับ เพราะว่ามันเหมือนเป็นการเปิดให้เรามีโอกาสการสร้างรายได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ คือถ้าหากว่าเราเป็นคนที่ทำคลิปดีอยู่แล้วเนี่ย แล้วมีร้านค้ามาเห็นเขานำคลิปวิดีโอของเราเนี่ยไปยิงโฆษณาครับ มันก็เป็นการเพิ่มโอกาสสร้างรายได้อีกหนึ่งตะกร้าเป็นตะกร้าแดงแบบนี้เลยนะ ต้องบอกว่าจากที่ผมดูมานะ บางสินค้าครับเขาเอาคลิปวิดีโอของผมมาไปยิงโฆษณาผมได้รายได้จากตะกร้าแดงมากกว่าตะกร้าเหลืองด้วยซ้ำเพราะว่าตะกร้าเหลืองเนี่ยมันพึ่งพาแต่คลิปวิดีโอออร์แกนิกเนาะยอดวิวมันไม่สูงครับ แต่พอเขาไปยิงโฆษณาแล้วเราทำคลิปดีอยู่แล้วอ่ะมันก็จะพุ่ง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 ขึ้นไปรายได้เข้ามาเลยนะครับ ดังนั้นนะทุกคนใครที่มีความสนใจนะ ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับว่าเราจะเปิดหรือไม่เปิดนะครับสำหรับใครคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับในเรื่องของ Shop Ads Commission บน TikTok นะครับก็กดติดตามกันเอาไว้นะ ผมยังมีคลิปเนื้อหาดีๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำนายหน้า TikTok อีกเยอะเลยนะครับทุกคนก็สามารถไปดูได้นะครับใน playlist เนาะสามารถกดไปดูลิงก์ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะปักเอาไว้ให้ ผมบอกเลยว่ามีเนื้อหาที่แบบจับมือทำสำหรับมือใหม่เยอะมากๆนะครับแล้วก็ยังมีคอร์สออนไลน์สำหรับใครที่สนใจนะครับอยากเรียนแบบจับมือทำในออนไลน์เป็นวิดีโอกลุ่มปิดนะครับทุกคนสามารถไปเรียนรู้ได้เองนะในราคา 1,290 บาท ก็สามารถไปดูรายละเอียดก่อนได้นะครับด้วยการทักไลน์แอปที่ @ครูคุณนะครับสำหรับวันนี้ก็เจอกันในคลิปวิดีโอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ